สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากิน ส้มตำจ้ะพี่น้องกับ ปูนาจ้ะพี่น้อง ปูนานี่อบเอาเด้อจ้าหอยก็อบเอาจ้ะพี่น้อง แก้มผักกันจองคือเก่าจ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลกับนิคมนี่เด้อจ้าพากันไปหาบักหอยกับอีปูจ้ะมื้อ กินแบบสไตล์บ้านๆจ้ะมื้อนี้ ไปเก็บอันผุนจ้าพี่น้อง ต้องไปก้นเอาจานานี่ หืม ครับ ปูหน้าตัวบักไง อบใส่รสดีจ้ะพี่น้อง จ้ำกระดองมันสิจ้ะ เคยกินบ่จ้ะพี่น้อง แกะกระดองมันแล้วก็ไปกีใส่ผักอีตูจ้ะ ให้มันป่าแซ่บแซ่บ สมัยไปจากมา อืม คงได้จ้ะ
มันเต็มท้องครับพี่ปู มีไข่พร้อมครับ
บอก มันมัน มักหอยอบจนอันนี้จ้ะพี่น้อง อืม กินเลยจ้ะ อืม ยุ่งก็เริ่มลายแล้วจ้ะเนี่ย อืม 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 เมื่อกี้นี่เริ่มปิ้งไก่จ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็ได้ลูกไปเอา อืม แซ่บดีจ้ะ กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันจ้า
อุ้ยคำยังไงครับ ผมคำ
เอาเลยจ้ะ หิวข้าวบ่จ้ะ เมื่อยจ้ะพี่น้องพากันย่างทั่วที่ได้
ทั้งฝนลิ้นความครับพี่น้อง
ได้ปลาคอสองตัวเนาะ ได้ปลาคอสองตัวจ้ะพี่น้อง
ปลาเบิร์มคือใดบ่ครับพี่น้อง
บ่มันอยู่ในหัน มันอยู่น้ำคลองไหมจ้ะพี่น้อง ผม ผมกับอุญุอัญญะเลยนะจ๊ะ เข้าติดมือจ้ะ เอาน้ำมันลูบกันละ ของแอปเปิลกับติดด้วยกัน เอาน้ำมันลูบ กระดองมันจีจำโอ้ยแสบคนยัง คือแบบแอปเปิลมาสิ ถ้ากัดแบบอีปู
ครับ
ไม่ทอดไหมจ๊ะชุบแป้งทอด เป็นแผ่นไหมจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าแอปเปิลก็เคยทอดมาจ้ะ ผักกันจองงามๆ
ครับ
ที่ปูมันมันจ้ะนั่นเนาะ
ครับ
สิน่าเกี่ยวเข่าแล้วจ้ะ มันเลยหายาก
ต้องอ้อมครับพี่น้องค่อยแซ่บ
ตำจ้ะพี่น้องต้องตำอัน เอาผ้ามาเช็ดอันปากอันนั้น ส่วนสิได้กินจ้ะพี่น้อง เล่นหน้าเล่นหลังกันละ เพราะว่าเขาเฮ็ดเองแล้วจ้ะ เฮ็ดเองมันเป็น บ่ได้ซื้อมากินนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นซื้อมากินก็แกะถุงใส่รถ อันนี้เฮ็ดเอง เฮ็ดเองเกือบทุกคลิปจ้ะพี่น้อง นอกจากกินก๋วยเตี๋ยวนะ กับบางเทื่อก็ไปซื้อตำปลา ตำบ่ถูกใจคือเฮาตำเองจ้ะ เฮาตำเองเนี่ยแบบมักรสชาติใดก็ รสชาตินั้นแหมจ้ะพี่น้อง อืมอืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ข้าวแลงก็แซ่บจ้า แต่ก่อนก็มีจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง อาหารบ้านเราไปตำมัน บ่ไปดำนาแหมจ้ะ มีแต่ตำบักหุ่งเกี่ยวข้าวก็มีแต่ตำบักหุ่งกัน ปูดองไปจั่งซั้นเนาะ อืม ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีจ้ะ แมวกินปูไหมแมว ไม่เอาหน่อย กินเองล่ะไก่บ่ ไม่รู้อ่ะ กินปู กินอยู่อ่ะ บ่กินอีปู ก้ามปู แมวมันไม่กินหอยเชอรี่ <laughs> กรอบดีดีจ้ะ อบเอาไหมจ้ะพี่น้อง <coughs> กินน้ำก่อนจ้ะ อ๋อ สมัครจ้ะ ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วป่ะจ้ะ
บ่ครับ
เอาเลยจ้ะกินอีกจ้ะ เดี๋ยวอันแอปเปิลสิ จี กินอยู่จ้ะจีแบบเอาดองมันจีใส่ไปอีกตัว กินข้าเตาไฟเนาะ นะ มันก็นั่งอยู่หั่นเนาะก็ย่างไปเนาะ เอาไปอีกตัวใส่ข้าวเหนียวจ้ำจ้ะพี่น้องเลิศ แซ่บคือหยัง อันนี้ไม่ใช่อันนี้มัน อ๋อมันไม่ต้องกินหรอก เอาไหม กินให้หมดเลยนะ อืม อันนี้เอา
ครับยังเงินอยู่
คือยังอยู่เอาเลยจ้ะ กินอีปูให้หมดก่อนจ้ะ กรอบสนั่นจ้ะ กรอบปะ
กรอบเลยครับ
กรอบดีครับเนาะ แอปเปิลใส่รสดีเลยจ้ะ แซ่บเนาะ
อิ่มแล้วครับเนาะ
มันคมอิ่มเหรอจ้ะ
ปูกับเบิดละ
นี่อีกตัวนึงอ่ะตัวนั้นหน่อย
บอกบอกเลยครับ
ไปนะ เอาอีกตัวเดียวเนาะ อย่าหนิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้อง อ่ะ หมดแล้วจ้ะเจ้ากระดอง เดี๋ยว อืม แซ่บ ขอน้ำนะจ๊ะ
แก้วน้ำ
อืม เอาเกี่ยวน้ำ ยุงก็กัดจ้ะพี่น้อง แซ่บค่ะจ้ะพี่น้อง สไตล์บ้านๆนี่แหละจ้ะสูตรไปหาปู น้ำบ่ทันอาบเลย <laughs> บ่ทันได้เปลี่ยนสูตร ก็เลยฟ้าวเฮ็ดแนวกินแหมจ้ะพี่น้องย้านบ่ทันมันค่ำ ผักก็เก็บไว้แช่ตู้เย็นให้เขาเด้อจ้ะพี่น้อง โอเคนะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้ ถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพหรือเว้าบ่ดีหรือ เนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า